ตอนนี้ ประมาณตีสองเกือบตีสามแล้วนะคะ มันก็จะมีเด็ก งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน ไม่รู้ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ เด็กๆทำอะไรกันลูก ทำอะไรกัน ไม่ง่วงเหรอ โอ้มามีไม่นอนหนูก็ไม่นอนเลย ตาใสเชีย เอ้ย โอ้ย ตัวอะไรดำๆเนี่ย ฮะ ตัวอะไรดำๆนั่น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  นั่น ยังไง เฮ้ย มันใช่หรอ มันใช่เหรอครับ มันใช่หรอ ตรงนี้เหรอที่นอนหนู อันนี้หมามีว่าเป็นหมอนหมามีนะคะ หมอนหนูอยู่ไหน ที่นอนหนูอยู่ไหนลูก ปีใหม่ อืม ที่นอนหนูอยู่ไหนครับ อ้าว ไม่ได้ ที่นอนหนูอยู่ไหน โอ้โห อืม หนูชอบหมอนแบนๆนุ่มๆแบบนี้เหรอ ฮะ แต่หมอนใบนี้มันแพงนะ หมอนใบที่มามีหนูมันแพงนะ หนูบอกป๊าป๊าหนูเร็ว ป๊า ป๊า หนูอยากได้แบบของมามีบอกสิ ป๊า เอาเร็วๆตั้งใจบอกบอกป๊าป๊าหน่อย ป๊า หนูอยากได้ บอกดิ หมอนมามีมันนุ่มมากเลย นั่นไง นู่นน่ะ นู่นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยเตาะมือเขาด้วยเหรอ ขอเหรอลูก ขอได้ยังไง ขอแล้วมามีจะนอนตรงไหนอ่ะ ที่นอนมามีนะ จกพุงมัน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  อืม บอกป๊าป๊าเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูมาแย่งหมอนมามีนอนเนี่ย นั่นไง ฮะ ไปนอนกับพี่หนูไป ไปนอนกับพี่หนู ไปนอนกับพี่หนูเดี๋ยวนี้นะ มา จุดไหนมามีจะไปนอนห้องข้างนอกละ หนูอยากนอน หนูนอนกันไปเลย มามีจะออกไปนอนข้างนอกอีกห้องหนึ่งแหละ อยู่นี่กันเลยนะ มามีไปแล้ว